นายธนวัฒน์ สมานมิตร ชาติกำเนิด นายธนวัฒน์ สมานมิตร เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2549 ที่โรงพยาบาลชุมแพ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น เป็นบุตรคนแรกของนายนิธิรุต สมานมิตร และนางเจนจิรา สมานมิตร มีพี่น้องร่วมบิดามารดา1คน อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 204 หมู่ 4 ตำบลนาหนองทุ่ม อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น การศึกษา นายธนวัฒน์ สมานมิตร สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนชุมชนโนนหันวันครู ปัจจุบันกำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนชุมแพศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น อุปนิสัย นายธนวัฒน์ สมานมิตร เป็นคนร่าเริงแจ่มใส เป็นที่รักของคนในครอบครัว ครู และเพื่อนในโรงเรียน รวมถึงคนอื่นๆที่ได้พบเห็น มีอุปนิสัยรักการเรียนรู้ เชื่อฟังคำสั่งสอนของบุพการี มีจิตอาสาต่อสังคมตั้งแต่ครั้งวัยเยาว์ เช่น การสมัครเป็นจิตอาสาพระราชทาน 904 เป็นอาสากู้ภัยเมืองชุมแพ เป็นนักเรียนจิตอาสางานโสตทัศนูปกรณ์โรงเรียนชุมแพศึกษา เป็นนักข่าวเยาวชนไทยต้านภัยทุจริต โดยสำนักข่าวเยาวชนไทย เป็นอาสาสมัครศูนย์เตือนภัยพิบัติขอนแก่น การเป็นคนมีจิตอาสาและชื่นชอบการถ่ายภาพ ทำให้นายธนวัฒน์ สมานมิตร มีโอกาสนำเสนอผลงาน ผ่านทักษะการประชาสัมพันธ์ข้อมูลต่างๆ ผ่านสื่อออนไลน์ โดยปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ดูแลเพจชุมแพอัปเดต ทำหน้าที่รายงานข่าวเหตุการณ์ต่างๆ ตลอดจนนำเสนอศิลปะวัฒนธรรม ประเพณี แหล่งท่องเที่ยว ทั้งในอำเภอชุมแพและพื้นที่ใกล้เคียง จนทำให้เป็นที่รู้จัก และเป็นที่รักของคนทั่วไป อีกทั้งยังเป็นแรงขับเคลื่อนของหน่วยงานราชการและชุมชนในพื้นที่มาโดยตลอด สาเหตุการเสียชีวิต เมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2567 เวลา 7:30 น.นายธนวัฒน์ สมานมิตร ทราบเหตุ มีอุบัติเหตุรถยนต์บรรทุกน้ำมันเฉี่ยวชนกับรถกระบะ มีผู้บาดเจ็บติดอยู่ในรถกระบะ และมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ รถบรรทุกน้ำมันพลิกคว่ำ มีน้ำมันรั่วไหล เมื่อได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุ จึงได้เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่นักข่าวและอาสากู้ภัย ซึ่งก่อนจะถึงจุดเกิดเหตุ รถจักรยานยนต์ได้เสียหลักลงข้างทาง ร่างได้ปะทะเข้ากับเสาหลักลาย ทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส หน่วยกู้ภัยได้ให้ความช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลชุมแพ พบว่ามีกระดูกขาผิดรูป และเลือดออกในช่องท้อง แพทย์พยายามให้ความช่วยเหลือโดยการเจาะระบายเลือด และเตรียมนำส่งต่อไปยังโรงพยาบาลขอนแก่น แต่ด้วยพิษบาดแผลกลับทำให้อาการทรุดหนัก แพทย์พยายามช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถ จนกระทั่งเวลา 11:26 น.นายธนวัฒน์ สมานมิตร ได้สิ้นลมหายใจ สิริอายุ 17 ปี 7 เดือน นายธนวัฒน์ สมานมิตร ซึ่งยุติบทบาทชีวิตบนโลกนี้แล้ว ยังความเสียใจมาสู่พ่อแม่ พี่น้อง ญาติมิตร ครู อาจารย์ และได้ทำหน้าที่จิตอาสาจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต นับว่าเป็นการสูญเสียเยาวชนคนดีของชาวอำเภอชุมแพ และจังหวัดขอนแก่น รวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงที่มีผู้เฝ้าติดตามเพจ ซึ่งนายธนวัฒน์ สมานมิตร ปฏิบัติหน้าที่คอยแจ้งข่าว ทั้งด้านการเตือนภัย ฝนตก น้ำท่วม การถ่ายภาพประเพณีที่ทรงคุณค่า และสืบสานศิลปวัฒนธรรมที่ดีงามของพื้นที่ และเป็นการสูญเสียนักเรียน ผู้มีจิตอาสาเสียสละอุทิศตน ช่วยเหลือกิจกรรมของทางโรงเรียนชุมแพศึกษามาโดยตลอด แม้วันนี้นายธนวัฒน์ สมานมิตรจะละจากโลกนี้ไปแล้ว แต่คุณงามความดีที่ได้กระทำเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ยังคงสถิตอยู่ในใจทุกคน และนับว่าเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม และเยาวชนไทย สมควรได้รับการประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติคุณไว้ให้ทราบโดยทั่วกันสืบไป
ตรงนั้น เธอยังอยู่กับฉัน อยู่ในความทรงจำครั้งเก่า เวลาผ่านไป ใจอาจแตกสลายแต่สิ่งที่ไม่คลาย